คาถากำแพงแก้ว พระครูพิสิทธิ์อรรถการ พ่อท่านคล้าย วาจาสิทธิ์ วัดพระธาตุน้อย วัดสวนขัน จังหวัดนครศรีธรรมราช สำหรับพระคาถากำแพงแก้ว ช่วยในเรื่องแคล้วคลาด ป้องกันภัยเป็นอย่างดี และช่วยเสริมบารมี ความร่ำรวย ทำจิตใจให้สงบ แล้วตั้งนะโมสามจบ พุทธังเป็นกำแพงแก้ว ธัมมังเป็นกำแพงแก้ว สังฆังเป็นกำแพงแก้ว นะโมพุทธายะ อ้อมล้อมตัว ศัตรูคิดร้าย แพ้ภัย วินาศสันติ อสังวิสุโล ปุสะภุพะ ชาวใต้มักเรียกขานคำว่าพ่อท่านให้กับพระภิกษุที่มีอริยคุณน่าเคารพศรัทธาสูงสุด ฉายาพ่อท่านคล้าย วาจาสิทธิ์ เทวดาเมืองคอนไม่ใช่ได้มาหรือเกิดขึ้นแบบส้มหล่น แต่เกิดจากการสั่งสมบำเพ็ญบุญบารมีมาล้วนๆตลอดชีวิตพรหมจรรย์ 75 พรรษา เรื่องนี้เกี่ยวกับลุงที่เป็นลูกพี่ลูกน้องกับแม่ผม แม่เล่าให้ผมฟังว่าสมัยที่ยายยังอยู่ได้พาลุงลูกพี่ชายยายขณะนั้นเป็นวัยรุ่นไปวัดสวนขันเพื่อไปกราบพ่อท่านคล้าย หลังจากกราบแล้วพ่อท่านคล้ายเรียกลุงว่าไอ้ตัวนุ้ยมานี่ อยู่ในเคราะห์หนัก และพ่อท่านคล้ายท่านเอาน้ำมนต์พรมให้และสอนคาถาให้ลุงบทหนึ่ง หลังจากนั้นไม่นานตามประสาวัยรุ่นที่รวมกลุ่มก็คึกคะนอง จึงชวนกันไปลักวัวของชาวบ้าน เป็นเหตุให้ชาวบ้านเป็นกลุ่มใหญ่ออกตามมาไล่ยิง ลุงวิ่งหนีสุดชีวิต แต่ไม่มีที่ให้หลบ ก็ได้นอนหลบอยู่ที่ริมคันนา ในใจก็ภาวนานึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ช่วย กลุ่มชาวบ้านที่ตามล่าคนลักวัว เดินผ่านมาถึง ก็เดินข้ามไป เหมือนไม่เห็นอะไรเลย ลุงยังแปลกใจ พอคนกลุ่มใหญ่ผ่านไปหมดก็กลับมาบ้าน แม่เล่าว่าทุกครั้งที่ลุงจะออกจากบ้าน จะเห็นแกเก็บใบไม้ และขณะเดินออกจากบ้านจะโยนใบไม้ ข้ามหัวไหล่ไปทางด้านหลัง แม่เคยถามลุงว่าพ่อท่านสอนอะไร ลุงบอกว่าพ่อท่านสอนให้ภาวนาหนึ่งบทก่อนออกจากบ้าน คือนะโมตัสสะ ซึ่งเป็นคาถาที่จดจำได้ง่าย ผมสอบถามผู้แก่จึงรู้ว่าคำว่านะโมตัสสะใช้ได้หลายอย่างใช้ในกรณีแคล้วคลาดก็ได้ตามตำนานเขาว่ามีบึงใหญ่อยู่และใต้บึงมีเหล็กแหลมเด็กที่เล่นน้ำขณะกระโดดน้ำก็จะพูดว่านะโมตัสสะและกระโดดลงน้ำก็ไม่โดนเหล็กแทงแต่มีคนหนึ่งมาได้ยินเด็กพูดก็บอกว่าตนรู้มากกว่าจึงท่องคาถานะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะและกระโดดน้ำถูกเหล็กที่อยู่ในน้ำแทงดังนั้นคนโบราณจึงเชื่อว่าคำว่านะโมตัสสะเป็นคาถาแคล้วคลาดได้ มีเรื่องเล่าพ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์ในตอนนั้นผมอายุไม่ถึง10 ขวบคุณพ่อรับราชการอยู่ที่นครศรีธรรมราชในช่วงนั้นโรงเรียนปิดเทอมผมจึงได้ไปอยู่กับคุณพ่อที่นั่นมีอยู่มาวันหนึ่งคุณพ่อได้พาผมไปหาพ่อท่านคล้ายที่วัดจันดี เมื่อไปถึงที่วัดก็เห็นผู้คนมากมายมารอพ่อท่านคล้ายกันอยู่เต็มศาลาชั่วอึดใจใหญ่ก็มีคนแบกแคร่หามพาพ่อท่านคล้ายเข้ามาในศาลาคนที่ล้วนมารอสักการะท่านต่างลุกขึ้นมาและหมอบคลานเข้าไปหาพ่อท่านคล้ายกันเป็นพลวันในขณะนั้นเองคุณลุงขุนพันธ์ก็ได้มาถึงที่วัดพอดี แกเดินตรงเข้ามาหาคุณพ่อของผมแล้วกล่าวว่า คุณชัยยงมาเร็วผมจะพาเข้าไปกราบหลวงพ่อ หลังจากนั้นกลุ่มของเรามีผมคุณพ่อและนายตำรวจอีก2 นายก็ได้มาอยู่ตรงหน้าพ่อท่านคล้ายอย่างใกล้ชิด คุณลุงขุนพันธ์และคุณพ่อผมก็ได้คุยกับท่านอยู่สักพักตอนนั้นอากาศเริ่มร้อนขึ้นมามาก ผมเริ่มหงุดหงิดตามประสาเด็กน้อยก็ร้องไห้โวยวายเสียงดังสนั่นพ่อท่านคล้ายท่านหันมาทางผมแล้วให้คุณลุงขุนพันธ์นำตัวผมเข้าไปหาท่าน พอถึงตัวท่านท่านก็เอาผมไปไว้ที่ตักของท่านแล้วพูดภาษาทางใต้ซึ่งในตอนนั้นผมคงไม่เข้าใจอะไรนักว่าให้หยุดร้องไห้เด็กน้อยว่าแล้วท่านก็คายหมากออกจากปากท่านจับมายัดใส่ปากของผมเต็มคำทีเดียวได้ผลเกินคาดผมหยุดร้องทันที คงน่าจะเป็นหมากที่อยู่เต็มปากผมกระมังแถมท่านยังเป่าคาถาคาบลมใส่ที่ศีรษะผมอีกหลายๆครั้งผมนั่งนิ่งเหมือนโดนสะกดพอรู้สึกตัวได้ก็รีบลุกขึ้นวิ่งไปหาคุณพ่อผมในทันทีพร้อมที่จะคายหมากออกจากปากคุณพ่อรีบล้วงเอาผ้าเช็ดหน้าออกมารองรับหมากจากปากผมในทันควัน หลังจากวันนั้นคุณลุงขุนพันธ์ก็ได้มาที่บ้านนำผงที่ทำพระของท่านมาผสมกับชานหมากที่คุณพ่อได้เก็บไว้ในวันนั้นและปั้นเป็นก้อนได้อยู่หลายลูกทุกวันนี้ผมก็ได้ใส่ลูกอมก้อนนี้ไว้เป็นประจำเพราะมีประสบการณ์ที่เกิดขึ้นกับผมมากมายจนเกินกว่าที่จะเล่าให้ทุกคนได้รับฟังได้หมดในวันนี้ มาจนทุกวันนี้ก่อนที่ผมจะมาเป็นโหราจารย์ตอนที่ยังเล่นดนตรีอยู่ข้างๆบ้านผมมีเพื่อนบ้านอยู่คนหนึ่งเป็นคนขี้เมาเวลาเมาทีไรจะโวยวายเสียงดังเป็นที่รบกวนชาวบ้านเป็นอย่างมากน่ารำคาญใจ มีอยู่วันหนึ่งผมก็บ่นออกเป็นวาจาว่ามันเมาแบบนี้ทุกวันน่าเบื่อจริงๆจะไปอยู่ไหนก็ไปซะจะได้ไม่ต้องเดือดร้อนชาวบ้านร้านค้าเขา จากนั้นผมบ่นไปไม่นานก็ปรากฏบุคคลขี้เมาคนนั้นก็ได้ย้ายบ้านไปอยู่ที่อื่นในเวลาต่อมาทั้งที่บ้านที่อยู่ก็เป็นบ้านของตัวเขาเอง เรื่องแปลกๆก็ได้เกิดขึ้นอีกก็คือตึกที่ผมอยู่ตอนนั้นเป็นตึก3ชั้นริมถนนในซอยกลางด้านข้างมีถนนเข้าไปในซอยย่อยอีกตอนที่ซื้อตึกคนที่ขายให้เป็นคนรับเหมาก่อสร้างแกกะว่าห้องที่จะขายผมแกจะอยู่อาศัยเองดังนั้นตึกแถวห้องนี้จึงมีความกว้างกว่าห้องอื่นๆแล้วก็เกิดเรื่องขึ้นมาก็คือบ้านที่อยู่หลังตึกของผมนั้นมีนายตำรวจอาศัยอยู่หนึ่งหลังนายตำรวจคงเห็นว่าห้องของผมใหญ่กว่าห้องอื่นและได้ล้ำออกไปที่ถนนในซอยจึงได้ยืนโวยวายกล่าวหาว่าตึกผมสร้างเกินออกไปในที่ถนนตอนที่เขามาโวยวายผมก็ไม่อยู่บ้านพอผมกลับมาบ้านลูกชายได้เล่าให้ฟังผมก็ของขึ้นไป ยืนหลังบ้านแล้วโวยวายกลับไปบ้าง พอกลับเข้าไปในบ้านผมก็พูดบ่นขึ้นมาลอยๆอย่างไม่ตั้งใจว่าคนแบบนี้เสียแรงที่เป็นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์กลับเป็นคนไม่มีเหตุผลอย่างนี้น่าตายไม่ได้เรื่องเลย อันที่จริงนายตำรวจคนนั้นไม่รู้ว่าผมเป็นลูกชายนายพลจึงกล้ามาโวยวายแต่แรกตอนหลังคงมีคนไปบอกเวลาขับรถผ่านหน้าบ้านผมรีบขับรถไปอย่างรวดเร็วไม่กล้าหันมามองอีกเลย พอเสร็จเรื่องไปอีกราว 2-3 เดือนต่อมาได้ข่าวว่าเข้าโรงพยาบาลนอนอยู่ไม่กี่วันก็เสียชีวิตลงผมได้ฟังข่าวก็สลดใจนึกอโหสิกรรมในทันทีที่มาฉุกคิดได้ว่าเราก็เคยพูดให้เขาตายชรอยการที่พ่อท่านคล้ายท่านคายชานหมากมาให้จะมีผลทำให้เกิดเรื่องพวกนี้ขึ้นมาได้กระมังคือเป็นไปตามปากพอคิดถึงข้อนี้หลังจากนั้นต่อมาจะพูดให้ร้ายใคร ผมต้องตรึกตรองให้รอบคอบก่อนที่จะกล่าววาจาอันใดออกไป ขอขอบพระคุณเรื่องเล่าของอาจารย์ธนาเทพปฏิพิมพาคมแห่งเว็บไซต์โหราศาสตร์ไทยเผยแผ่บารมีพ่อท่านคล้ายแก่ลูกหลาน